เตยอยู่ๆก็เงียบเหรอ
ยังไม่ได้พูดไงกำลังดูอยู่ว่า
อ๋อ
กำลังดูอยู่ว่าทุกคนจะทำอะไร
อ๋อใช้ สมองก็เลยเงียบ
ใช่ฮะ งั้นแปลว่าที่ผ่านมาที่กูพูด
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มึงอย่าคิดอย่างนั้น
อ๋อโอเค
<laughs> จริง
มึงไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นหรอกเนาะ ดิ
อยากขึ้นไปบ้างอ่ะกดลิฟต์ให้หน่อยดิข้างบนอะ
ๆเราจะ
โตมันใช่หรอ
กดลิฟต์แล้วนะ
เลิกก็กดให้มันลงมาก่อน
เธอต้องเอาสีน้ำเงินมาไว้นี่หรอไม่ใช่นู้นต้องไปต่อตรงนู้น
เอ้า ลิฟต์นี้ไม่มีเพื่อน กูต้องกดลิฟต์ลงไปนะ
เออ
มึงลิฟต์ไม่ลงแล้วว่ะ ต่อ
มันกดไม่โดน
เฮ้ยพูดไป
มันกดไม่โดน
เตยกูกดลิฟต์ไม่โดนอ่ะ
ขอโทษ
กด
เออเสียงให้ไหม
โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
กบลิฟต์คืออะไรวะ
กบ
อะไรที่มันพูดผิดแล้วเข้าใจก็ไม่ต้องมาทวนได้ไหมกูไม่เอาขึ้นมาให้นะมึงอ่ะ
คล้ายๆกับพับกบพบกับอะ
เอาขึ้นให้หน่อย
เอาแล้วนะ
อย่างภาษาอย่างภาษาอังกฤษนี่พอได้ไหม
อืมไม่ได้ตก
ไม่ได้
โอเค
<chuckles>
จบ ไม่เล่นละไอ้เหี้ย
กดหน่อย
ขึ้น กดแล้ว
เล่นด้วยไม่ได้เลย
กดยังไม่ขึ้น
มึงกูว่าลิฟต์ดีเลย เนี่ยกดจนไม่รู้จะกดยังไงแล้ว จริงๆนะ
ขึ้นไปแล้วไม่ต้องกดแล้ว
Okay.
อ๋อแค่เอาลงมา กูชอบเป็นฝ่ายมองเขามากกว่า
แต่กูก็ไม่รู้กูจะขึ้นได้มัน
ไม่เป็นไรกูไม่กดดันมึงหรอกถ้ามึงโดดทุเรศมึงก็ได้ลง YouTube ต่อไปเท่านั้นเอง เออโดดสวยท่าสวยไปมา
เออโอเคได้ละ
อ๋อโอเคเราต้องขึ้นไปบนนู้น
ไปดู NamiFia กันนะ
ไม่เป็นไร
อ่ะถ้าโดดทุเรศมึงก็ได้ออก stream เหมือนกัน เฮ้ย
เฮ้ย
เอาวะ
แล้วไปไหนต่อ
ขึ้นไปให้ได้บนยอดตรงนี้
มันก็มาได้เนี่ยเราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องมาตรงนี้ด้วยซ้ำ
เตย เตยกูไม่ชอบเข้าร่องเล็กๆอย่างนี้เลยอ่ะ
เอา กูล่วง
<chuckles>
เฮ้ย
มันก็มาได้เนี่ยเราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องมาตรงนี้ด้วยซ้ำ
เตย เตยกูไม่ชอบเข้าร่องเล็กๆอย่างนี้เลยอ่ะ
เอา กูล่วง
<chuckles>
แล้วเราต้องไปไหนอะ ใดๆคือนารูโตะลงไปแล้ว
ก็เหมือนกันจ้า โยะโยะโยะ
ไม่ต้องโยะบนหลังคาได้ไหม
อะไรอโอเค ไม่ได้เหรอ
หรือมันต้องขึ้นไปข้างบนนู้นเหรอ
ก็มันขาดไงตาราง
น่ะ
โยะ
นารูโตะทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
เอ้ย ทำทำไม
ปล่อยมือปล่อยมือกู
มึงทำ มึงทำแบบนี้ทำไม
อย่า
จะลง
เนี่ยแล้วไอ้ไอ้ไอ้ตะแกรงขังปลาเนี่ยเราเอาไปทำ
เออ
นามิ
อะไรอ่ะ
เออขึ้น
มันต้องเอาไปฝั่งนู้นไงขึ้นข้างบนตรงนู้นไง
ขึ้น
ที่หมาเอาลงมา
ขึ้นนี่หรอ
ทุกคนกำลัง
ไม่น่าใช่
ขุนคิด อยู่นะ
คุณคิด
คุณคิด
เรา
คุณคิดที่ไหน
ขุนคิดก่อน นาโตะกำลังทำอะไรสักอย่าง ถ้ากูเอาไว้ที่ขัดเขาไว้เขา <laughs> ด่ากูแน่
มึงจะเป็นคนแรกและคนเดียวที่โตะด่า
ตั้งแคมป์หรอ
มึงถ้านารูโตะจะด่าเราอ่ะด่าเราตั้งแต่คลิปแรกๆแล้ว เขาด่าไปเราก็ไม่ได้ยินไม่เป็นไรหรอก
ความ
เราไปโยนทิ้งไหมให้มันเกิดใหม่
เละของคนอยู่ตรงนี้ หมายมันจะไปเกิดตรงไหน
ด่านนี้มันก็ยากเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ ตอนแรกมันเหมือนจะง่ายๆอ่ะ หมา เอาไปโยนทิ้งดิ
<laughs> หมาโดนขังกรงไปแล้ว
หมาในออกมานะเราจะโยนทิ้งนะ
ทำอะไรวะ
คุณต้องตั้งใจเล่นอยู่แน่ๆทิ้งไปเลยหมาทิ้งไป
ทิ้งไม่ได้ตรงเนี้ยทิ้งมามันก็ยังอยู่ในแมปต้องทิ้งนอกแมปต้อง
เอาเหรอ
ข้ามสะพานมาอีก
ข้ามตะพานไปใช่ไหม
ไปอยู่นู่นนะ
เอาไปไป เนี่ยทิ้งไปแล้วไป เราลงไปกันเถอะ ไปกันเถอะนะ
นั่นไงเกิดใหม่แล้วนั่นไง
อ๋อที่หมาเองที่ไปเอามันลงมาตั้งแต่แรกเหรอ
ใช่มันนั่นแหละ
<laughs> อย่าว่าเขา
นางตัวดี
อืม ตัวคนเมาจริง อันนี้อะไรอะ
มึงนารูโตะชี้หลังคา
กระโดดไปหลังคาไง
โดดตรงนี้ไม่ได้เหรอโตะ
โอ้มีเครื่องบิน
เราไม่เชื่อนายเราจะ
เชื่อเขาเถอะเชื่อตัวเถอะ
เชื่อก็ได้วะ
รอฉันรอเธออยู่
รอใคร
เราพวกมึงอ่ะ
หมาจะรอ support เราเหรอ จริงหรือเปล่า เราอยากดันกล่องนั้นทิ้งไปซะเหลือเกิน
คนอย่างมึงเนี่ยนะ มันไม่ควรช่วยจริงๆอ่ะ
มึงดูตัวหมาดิมันดูน่าแกล้งยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
นะมึงไปจับเท้าตัวแก
ไม่เป็นไรหรอกจับนิดจับหน่อยไม่ได้หรอ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
เอ้ยหมาปล่อยมันหมาปล่อยมันคนอย่างมันอ่ะหมาปล่อยมัน
อุ๊ย ขอ ขอโทษ หมา หมาเราจะปล่อยมือเนี่ย
เธอพวกเธอไม่ต้องไปช่วยมันมานี่ไม่ต้องไปช่วยมัน
โตะโตะเธออย่าอย่าปล่อยแล้วนะ
ลงเลยก็ได้เซฟแล้ว
ไป
โอเค
กูเอาโต๊ะมาก่อน โต๊ะ
ขอบคุณมาก
อุ้ย
เอ้า กูโดน
อุ้ยตบมานี่ตบมานี่ก่อน
มัน มันดึกแล้ว
ตบมานี่ก่อน ตบมานี่
มันดึกแล้ว
ตบไม่ต้องไปช่วยมัน ตบไม่ต้องไปช่วยอ้า
เฮ้ยโม กูโดดโค้งโคตรสวยเลยวะ
มึงไม่ต้องพูด
เฮ้ย
ไม่ต้องพูด
ว วงสวิงกูสวยมากอะเตย
ปล่อยกู ปล่อยกู
กูไม่ปล่อย
อีนางงูพิษ
กูไม่ปล่อย
โอ๊ย
เตยมึงอย่าทิ้งตัวดิ
ปล่อยกู ปล่อยกู
เตยอย่าทิ้งตัวเตยหนัก
หมาจะ
เตย เตยโตะโตะโตะ หมา
โต
หมา
กูจับโต๊ะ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 
อีต่อ
กูจับโต๊ะอยู่กูจับโต๊ะ
กลับมาอีต่อ อีต่อกลับมา
นี่มันก็ต้องมาร่วมกันตรงนี้อยู่แล้ว
อีโต๊ะ อีโต๊ะ
อีต่อกลับมา
อีโต๊ะ กูจะพวกกูก่อน
มึงดูวงสวิงกูนะสุดยอดปะ
นี่ นี่ นี่มันพวงอะไรวะเนี่ย
เอา โอ้โหอีต่อ กูเห็นอะไรลอยผ่านไป
อะไรวะเนี่ย
มึงปล่อยลวกไป
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ถ้าเราล่วงไปเราจะไปเกิด safe แต่เราก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุดก่อนไง
มึงไม่ต้องพูดอ่ะ
กูโดดมาได้แล้วไง
คนอย่างมึงอ่ะเพราะมึงคนเดียวเลย ความสัมพันธ์ที่ดี
สัมพังอะ
ดึงสวิงสวยมาก เห็นไหมทุกคนว่า เป็นมันคนเดียวที่ทำให้ทุกอย่างแย่ลง
โดด
โอ๊ยเหนื่อยเว้ย
มึงรู้จักการโดดโค้งๆปะ ระดับเทพไปเลย
หล่นหมดจับกันเป็นบรรลัยลิง
น้ำแข็งละลายน้ำแข็งละลาย
โตะเฮ้ย
เอ้ยไม่ละลายหรอก
เหมือน first impression เลยอ่ะเหมือนครั้งแรกที่เราเจอโตะ เราก็เจอพระดาน้ำแข็ง วันนี้
ใช่
เราก็มาเจอน้ำแข็งกันอีกแล้ว
แหมพูดเสียงละมุนนุ่มลึกใช่ไหมโตะเรารู้สึกว่าน้ำแข็งมันเริ่มถูกใสลงไปเรื่อยๆแล้วอะ
ใช่
โตะเรา
ตอนเนี้ย
เราขอ
มันละลายแล้ว
เราขอโทษแทนเพื่อนเราที่มันดันไม้ออก
มัน มันละลายหมดแล้ว จะต้องปล่อยมันละลายไปเลยมาเออแล้วก็จะเอาน้ำแข็งอันใหม่ ไปไปเลย นามิ
ไม่มันจะได้ไม่เคลื่อนไงมึงมึงรู้จัก ดีไอ
โอ้ย
วาย กูหรือเปล่า
โอเคโอเค
เออ มึงหมาแง้มน้ำแข็งมึงอะ
ได้ ได้
เอ้ย เนี่ยแล้วก็เอาโต๊ะมาวางไว้บนนี้อีกชั้นหนึ่งได้ไหมล่ะแต่เอาเอาแก้วน้ำกูออกทีดิอ้าวหมามันไปได้แล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าวางมั่วกูรีบขึ้นไปก่อนดีกว่าวะ
ไอ้พวกเหี้ย
กูรีบไปก่อน
ให้โตไปก่อน โตเขาเอาคอดันไม้ไว้มึงเห็นปะ
กูต้องดันกูต้องขึ้นบนหัวไอ้ต่อก่อนโอเคขอบใจมาก
โอ้โหมึงเหยียบหัวกูขึ้นไป
อุ๊ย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 น้ำแข็งมันลื่น หิมะมันลื่น
มึงดึงหัวกูหน่อย
หมาดึง หมาดึงหัวมึงแน่นอน มันตรงนี้มันแคบมากเลยเนาะเตย เตยโดดมาเลยนารูโตะเขา
มึงถอยหน่อยจะลองโดดดูว่าได้ไหม
เอา
มึง
โอ๊ย
<laughs> ยีที่ต่อลื่นหิมะว่ะไอ้เหี้ย รอแป๊บเดี๋ยวกูจะรับผิดชอบเองอีต่อ
โยโยโยโอเคได้ละ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่อยากมาติดเหงียกกันอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ยหมา
เฮ้ย
โยโยโยโอเคได้ละ
รอแป๊บเดี๋ยวกูจะรับผิดชอบเองอีต่อ ไม่เป็นไรนะ
ไม่อยากมาติดเหงียกกันอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ยหมา
เฮ้ยมึง มึงเชื่อกูดิ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยลื่นจริง จับไว้ก่อน
เตย
มึงทำอะไรกันนะ
เตยขอร้อง
ได้ได้ได้
อีต่อมันเลื่อนน้ำแข็งกูพยายามจะมาช่วยมันไง
ช่วย อึ๊บ
ไม่ได้อะ
มึง ความสัมพันธ์เรามันเอ้ยได้ได้ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออได้เออนั่นแหละ
เออ
ต่อไปกู
ต่อมา
โอ้โห
เอา
ไม่ได้มึงเหยียบหัว
เอา
เตยเตยเตย
นะมิอยู่
เอา
ขึ้นไปก่อนเตยขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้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 เดี๋ยวได้
อีต่อเลิกกระดึบก่อนแป๊บนึงนะ
ได้เดี๋ยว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 
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะ
อ่ะ อึ๊บได้กูได้กูได้กูได้อ่ะกูได้
อึ๊บ อึ๊บ
นามิเหี้ยกูไปก่อน
อ่ะโอเค
กูไปก่อน
โอเคมึงไปก่อนโอเคมึงไปก่อน
เออ เออต่อไป ต่อไปเออไปไปไปอีกที
กูดึงอะไรอยู่
อึ๊บ
เออนั่นแหละสวย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เตยเตยมึงต้องช่วยมือมือช่วย
อึ๊บ อึ๊บโอเค
เออ
อึ๊บ
เอ้ยโตะโตะกับหมา
ไอ้เหี้ยเลยเนี่ย
เตย
มึงเอามือแล้วมึงก็ดันขึ้นมา
เออ
เตยต้องเอามืออืบ
มึงปล่อยมือข้างนู้นสิ
เออเออเออนั่นแหละ
เออ
เออเออโอเค โอเค โอเคขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
กูล่ะ กูล่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
พัน
กูเอาหัวโอเค
พันกัน พันอีต่อมึงจับหินมึงจับหัวมันยัง
จับแล้ว
โอเคขึ้นมา
กูจับหัวมันอยู่
โอเค
ขึ้นมาขึ้นมาโอเคโอเคโอ
นี้อ่ะ
โอเค
เคโอเค
มึงดูสองคนนั้นดิน้ำแข็งไอ้นี่ไปแล้ว
คุณเดวบอกว่าพันกันยิ่งกว่าเส้นเล็กในก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กยังไม่พันกันเลยคุณดิม
มึงดูสองคนนั้นเนี่ย หมากระโตะ
หมกกระตา
พอพอ พอเขาอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกถึงบรรยากาศดีๆ
น่ารักเนาะ กูจิ้นหมาโตะอะโตะหมา
เฮ้ย
โต๊ะ
เขาไม่ค่อยทีมเวิร์กกันเลยอะ
เขาลาก เขาลากเป็นวงกลมเลย คนดีสองคนอยู่ข้างล่างงง
คน
เอ้ยคุณเดียมเราสามคนไม่ดีตรงไหนวะ งงว่ะ นามิ
อืม
เราสามคนไม่ดีตรงไหนวะ
เราดีทุกตรงเลยนะเว้ย
ใช่ปะ
ใช่
ต้องไปคอยจับเขาก่อน
เออเฮ้ยนั่นไงเออใช่มึงต้องคอยจับหมาจริงๆด้วย จับหมาแล้วโตะเตยจับจับปลาสองมือไปเลย
จะฟัง
เอ้ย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 
เอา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 
โอเค
มามามา เนี่ยแล้วเนี่ย
เก่งมากเก่งมาก เตยเตยปล่อยปล่อยหัวโตะนิดนึงนะ
อ่ะกูจับหัวโต๊ะ ขอโทษ เราแค่ยื่นมือรอเฉยๆอะเราไม่ได้จะจับหัวเธอ
โอเค ไม่ชอบเธอบูชายันอะไรอยู่
คุณ คุณพิมพ์ให้หัวใจมาสามดวงขอบคุณครับ มันต้องเผาให้น้ำแข็งละลาย
เฮ้ย
ใช่กูเผามันละลายหมดแล้วรอบหนึ่ง
เราโตะเราขอโทษที่เราเบียดทางนายเราแซงคิวเรานิสัยไม่ดีแล้วเราจะแซงคิวหมาอีกแล้ว
เนี่ยเข้ามาในปล่อง
น้องหมา
มันไม่เห็นละลายเลยไอ้ต่อ
ละลายไปแล้วไง
อ๋อเหรอ
หมา
เออ
หมา หมา ไอ้ต่อ โดดวงสวิง
อีกแล้วเหรอ
อืม
โอ้สวิงมึงนี่นะ
เฮ้ยอย่า
น่ากลัว
อย่านะเตยอันนี้ยืนได้คนเดียวนะ
มึงก็ไปดิอ่ะอ่ะอ่ะมึงขึ้นไปก่อนละมึงขึ้นไปก่อน
เตย เดี๋ยวนะ ไม่ กูกูทรงตัวบนนี้ไม่ได้อ่ะ โอเค ทำไมตกไปทางนู้นเนอะ
อือ
เราต้องไปทางไหนอ่ะ เตยอืบอืบ
เออ อะไรวะเนี่ย อือ
งืบ
อือเอ้ย
งืบ
ยกยก ยกเหี้ยเลยไปแล้วไอ้เหี้ยปล่อย
ต้องไปเหรอ เราต้องไปไหนนะรุโตะคุงไปตรงนั้นเหรอ เก่งมาก เก่งมาก
ดาวแบบ ดาวอีโมจิมึงอะพอมึงเริ่มปุ๊บทุกคนเอาเอาเอาตามเลยทีนี้
เตยกูยืนอยู่
เฮ้ยไม่เป็นไร
เอาก็ไปดิกูยังไม่ได้ขึ้นเลย
ยังไม่ไป
เอาไปดิ เอาไปดิ
เนี่ยเห็นไหม
อ่ะกูไม่ได้ทำนะกูไม่ได้ทำนะ
มึง
กูไม่ได้ทำนะ
อย่าไปโทษเตยเลยสงสารมัน
เออกูห้อยอยู่เนี่ยกูห้อยเพื่อเนี่ย
ไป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 
เห็นปะ แล้วก็โทษกู
เตยมึงต้องทรงตัวให้ดีๆนะ เตย
เออเหี้ยอะไร
มึงเมื่อกี้นารุ <laughs> เมื่อกี้นารุโตะโดดมาทางนี้นะเตยเนี่ยทางเนี้ยทางนารุโตะเนี่ยโดดได้นะเนี่ย
ข้างล่างอะได้
อืม ดูจนแบตเหลือสิบ
อุ๊ย
หมาเราขอยืนข้างๆนะนิดนึงโอเค หมา เอ เอฟ เค หรือเปล่าหมา เอ เอฟ เค หรือเปล่า
ตัว เอฟ เค หรือเปล่าตัว F
ทดสอบ ไม่ เอเอฟ
เปล่า
เค ไม่ เอ เอฟ เค
เคตกก็ไม่ เตยบอกแล้ว
นารูโตะคุอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยความสัมพันธ์ที่อยู่บนตอ อะไรเนี่ย
เตยน่าเกลียดอะความสำคัญที่อยู่บนต่อ มึงกูเห็นนารูโตะเขา
ร่วงมาตรงกังหันแล้ว
เขาพยายามเอ้ยเอ้ยทำไมกูหล่นนะแต่มึงไม่ได้ไม่ได้ทิ้งกูใช่ไหม มึงบอกก่อน
กูไม่ได้ทิ้ง
เหรอ
ไม่เชื่อไม่เสี่ยงไม่ได้เชื่อ
กูไม่เห็นอะมันมันคงไม่ทิ้งหรอกมั้งมึงกูว่า กูไม่เห็นน่ะกูมัวแต่มองนารูโตะ
เอามึงไปถาม มึงไปถามใครก็ได้
มึงไป
มึงไปถามใครก็ได้
ตกเองเหรอกูตกเองจริงๆเหรอน่าเกลียดวะ จริงๆเหรอ
ไอ้กูก็ตกเหมือนกัน
กูว่าทางโตะแม่งโดดยากกูว่า เตยทางไหนโดดง่ายกว่ากันทางนี้จริงเหรอ
ไม่ยาก เนี่ยทางเนี้ยง่าย
มันทรงตัวยากไปหมดเลยอะ อ่ะง่ายใช่ปะเตย ช่วยกูด้วยนะ กูต้องเอ็น
มันยังไม่ขึ้นเลย
กูต้องเอ็นก้นมาทางนี้โอเค
อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ๋อเราต้องเอาสายเอาเอาเราต้องปล่อยเครื่องบินลงมาเหรอ
<laughs> เอ้ย
พี่ต่อว่าเราไปทางนี้ก็ได้นะ ไม่ได้
พี่นามีตกเองครับ <laughs> โอเคค่ะแจำแจ้ง ไม่ได้เข้าข้างเตยเนาะ
เลิกโทษกู เลิกโทษกู
เอ้ยเอ้ยอันไหนมือซ้ายอันไหนมือขวากูกูสับสนอะ
แยกซ้ายขวาไม่ออกไปแล้ว
เออไปแล้วล่าสุด
เพราะกูหันหน้าเข้าหาตัวเองอะ
สมองสมอง
ทำไมหมามาอยู่นี่แล้วอะ
เขามาหาข้าวกินแหละ
เมืองมาดึงกูลง
เขาช่วยมึงหรือเปล่า
อืม
กูขึ้นได้แล้ว
ก็เขาเห็นว่ามึงขึ้นได้แล้วเขาเลยช่วย
ช่วยให้กูลงหน่อยล่ะ
ช่วย ช่วยช่วยให้มึงลงไป
อย่าทิ้งเราไปนะทุกคน
จะเอ๋สวัสดีจ้ะ
อ้าวอยู่ตรงนี้กันนี่นะ อย่าไม่อยากขำแรงเดี๋ยวมือมันมันเสียสมดุลจริงๆนะเว้ยการหัวเราะอะมันทำให้การควบคุมเมาส์มีประสิทธิภาพต่ำ
กูมาแล้วแล้วยังไงอ่ะเราก็จะ
แล้วก็ขับเครื่องบิน กูมาแล้วตอนนี้กูอยู่ที่ต่อ แต่กูก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อเฮ้ยเราต้องปีนเครื่องบินขึ้นไปไงมึง
แล้วเครื่องบินก็จะไหล
ฝั่งนู้นเหรอ
อืม คิดว่านะ กูต้องใช้ เนี่ยเนี่ยไปแล้วนะ
ตกทุกคนเชื่อไหมว่ามันตก
อึ๊บ มึงอย่าพูดไปเล่นนะ กูไม่ตกหรอกจริงๆกูปีนเก่งแล้วเว้ย อึ๊บ ไม่ใช่อ่ะมันไปไม่ได้อ่ะตรงเนี้ย
ช่วยด้วยดิ
ไม่อ่ะ
เฮ้ย
มึงมัน
ทิ้งตัวดีกว่าเนี่ย
ตรงนี้มันดูไกลไปเกินกว่าจะปีนขอไปดูฝั่งนู้นหน่อยนะ มาเร็ว เราแอบดูดีกว่า เราเดี๋ยวไม่มีภาพน่ารักน่ารักไปให้ทุกคนดู
เอ้ย
นารูโตะคุงมาแล้วเสียงแหบจริงๆอะเนี่ยเจ็บคอมากเลยอะคันคอด้วย
คันคอคันนานนี่เหมือนมันมันกำลัง โอ้โหคุณสรารัตน์ขอบคุณดาวร้อยดวง ที่ให้โอ๊ย ฮึบ
ฮ
ฮึบึ
บ
โยโย
โยะ
โยโยโอ๊ย
เตยขึ้นได้เตยขึ้นได้
โยโยอึบ
แต่นารูโตะคุงคือ รอไปช่วยอีกแล้วเหรอ ใช่หรือเปล่า
กูต้องไปช่วยหมาก่อน
ช่วยหมามึงต้องช่วยหมาที่ติดเครื่องบินก่อน
เฮ้ย กูกลายเป็นกูติดกับหมาแล้วอะตอนเนี้ย
มึงไม่ต้องกลัวหรอกนารูโตะคุงคือนั่นแหละ ความ supporter ของเขาอะไม่มีใครเทียบเทียม เทียบทาน
เทียบเท่า
อืมเทียบเท่า
เทียบท่า
เรือ เตยไม่นะ นารูโตะช่วยหมามาได้แล้ว
เหนื่อย
เร็วๆหมาคุง
ทุกคน
อุ้ย
ทายกันนะว่า
ไอเชี่ยแม่ง
วันนี้เราจะจบด่านนี้ด้วยเวลากี่
เอาทำไม
มีกล้องส่องทางไกลอะ
ไอต่อทำไมกูมาอยู่ตรงกล้องสองทางไกลอะ
มึงร่วงไง
โอ้โห
แล้วมึงก็ร่วงไปอีก
ถอยหลังถอยหลังลงเหวจริงๆ
ยังไม่เซฟด้วย
ไม่เป็นไรหรอกเราโดดได้แล้วครั้งหนึ่งครั้งต่อไปเราก็ต้องโดดได้
เหรอวะ
จริงๆกูเชื่อมั่น ไม่เป็นไรหรอกเราโดดได้แล้วครั้งหนึ่งครั้งต่อไปเราก็ต้องโดดได้
กาแฟต้อง
ว้ายเลย
โอ้
กาแฟต้องเข้าแล้วนะทุกคน
ย โอ้ย
กับยายาคลายกล้ามเนื้อต้องเข้าแล้ว
ไม่ ขอยาแก้เจ็บคอก่อน หวัดดีเตย
บางทีมึงมาไหมเนี่ย
ก็เครื่องบินมันเป๋อะการทรงตัวกูมันก็เลย
มึงไป มึงมึงไปก่อนคนอื่นไม่รู้จะอ่ะ
เอ้า <laughs> อีต่อตัว <laughs> ขอโทษตรงนี้มันทางที่กูจะโดดฮะ เร็วๆเลย
กูตายดีกว่า
อ่ะไปก่อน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 
มึงกลัวกูเห็น เตยไปแล้วเหรอเตยไปถึงเครื่องบินแล้วเหรอ
เที่ยงคืนสิบนาทีโอเค
ผมต้อง
ผมต้องไปแล้ว
ยังมีสิบนาทีค่ะ
ไปแล้วนะ
นะ
นารูโตะเออไม่ใช่นารูโตะน้องหมาไปแล้ว
ไม่ใช่หมา
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมขอไอดีไอดี Steam เขา
มึงจะขอจริงเหรอ หน้าด้านขออีกแล้ว วิชอเธอ
แป๊บนึงเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย วงสวิงกูดีเชื่อกูเถอะ
ไปหรือยังวะนะ หมาไปแล้วนะคะทุกคน
ฟันดีนะหมา
ฝันดีนะหมา มาใหม่นะ ทุกคนที่เข้ามาดู stream เราก็มีแฟนคลับหมากับแฟนแฟนคลับโตะ
เราเป็น
ไม่มีมึงกับกูเลย
เราเราเป็นเจ้าของช่องที่เป็นตัวประกอบ
เออเป็นตัวประกอบ
เฮ้ยใครที่มาอยู่บนตอแล้วช่วยกูหน่อยดิ
ใครไม่มี
ใครก็ได้ Help me
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมตูด อยู่ตำแหน่งน่าเกลียดจังเลย
อ๋อ ดีจังเนาะเขาเอ็นดูทุกคนที่เล่นกับเรา
แล้วเราก็คือโอ้โหปล่อยขากู
เออ
ขอนิดเดียวไอ้ต่อขอนิดเดียวจะถึงแล้วโอเค
เราจะไปดูตรงนี้เราจะไปดูตรงนี้
มันโดดจากฝั่งนี้ก็ถึงเหมือนกันนี่วะ
เออ
แฟนคลับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮึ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 
คือ
แล้วเราก็จะยังไม่ได้
อะไร
ก็อีต่อมันฮือฮือ
อุ๊ย
อุ้ย
จิกหัวมันทำไมอ่ะ กูดูพวกมึงอยู่นะ
มึงถึงไหนละเตย มึงถึงตรงที่โตอยู่แล้วเหรอ
อืมกูยืนอยู่ตรงไม้เนี่ยรอดูพวกมึงอยู่
อีต่อมึงรีบโดดไปสักทีเถอะนะ ไอต่อถ้ามึงไม่โดดมึงเอาหัวลงไปก่อนขอกูโดดก่อน
ฝันดีนะหมาไซส์อัพ
อึ๊บ
มึง
เตยโดดไปเร็ว
ไปเซฟเมื่อยนิ้วแล้ว
เตยเร็วเร็ว เตยถึงยังอะ
ไม่ถึง โอ้ย เหนื่อยเว้ย
เอ้ย ทำไมต้องทำไม้มาแผ่นเดียววะตรงเครื่องบินเนี่ย
เรียบร้อยสามสามตัวสามตัวบาท เราสามคนคือเจ้าของช่อง The T Loser ของ ร่วมกันนะคะ แล้วก็เป็น T Loser ของแท้ดูดิ
เป็นสามกระจอกของจริงอะ
พี่ต่อ
เฮ้ย ปิ๊บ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 
อีก อืม หมาเขาฝากบอกจะดู stream จนจบ เลย หึ ใช่เหรอคุณจักริน คุณไปรู้จักกับหมาได้ยังไง หลอกมันไม่ดีหรอ
เอ้ย
ใครที่เข้ามาห้องพวกเราแล้วรู้จักพวกเราก็แสดงตัวหน่อยนะเราจะได้
ไหนรีบไป
มีคำพูดอีกอย่างหนึ่งไว้หน่อย
โตะเขามาทำไมวะเนี่ย
กูแกล้งหมาไปเยอะมากกูไม่อยากให้หมาเป็นคนที่รู้จักพวก
เขา เขาล่วงเหรอ
เฮ้ย
เราเลย
อีตอ
เตย
อีตอกูปล่อยกูปล่อยกูปล่อยขอโทษ
แกงหมาไปเยอะมากกูไม่อยากให้หมาเป็นคนที่รู้จักพวก
เขาล่วงเหรอ
เฮ้ย
เราเลย
อีตอ
เลย
อีตอกูปล่อยกูปล่อยกูปล่อยขอโทษ
อะไรนะ
กินกูกระทะ
เตยไหมอันนี้มันเล็กมากกูจะเกาะไว้ให้มึงเป็นสะพานให้มึงไป
ได้ได้
เออไปก่อนเลยมึงอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กูเหรอ
เออมึงไป
ไปดิมึงมึงไปก่อนไป อ่ะงั้นมึงเออไปเออมึงไปก่อน
จริงนะ ปึ๊บ
เออ
เออมึงมาเร็วนะนะมีแค่หัวโผล่ขึ้นมากูก็ดีใจแล้ว
ไปแล้ว
เอ้าเตยมึงไปอยู่ใบพัดล่างไม่ได้ปะ
กูก็ไม่ได้อยากมาหรอก <laughs> ชื่อกูดี ชื่อกูดีกูไปละไอ้อะ
โอ้โหมึงทางออกอยู่ประตูแดงนั่นน่ะ
โอเค
นามิ
ใช่ไหมคะ โตเขาแบบ
นามิ
หืม
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามา
ขึ้นไปหน่อย
ขึ้นไป save เหรอ
เออไอ้บ้านแดงก็คือทางออกแล้ว
เออกูรู้แล้ว อืม
ได้ไหมทำให้เพื่อนอะ
นั่นไหนก็เดินไปได้
ทำให้เพื่อนได้ไหมไอ้เหี้ยจะเที่ยงคืนแล้วหยดแม่ม
อุ้ยคนดูเขาอยากดูมึงอยู่นะ มึงดูโตะดิยัง ดึมดึมอยู่เลยนะ ทางมันหวาดเสียวมากเลยมึง มึงตรงนี้ไม่มีทางไป
อ้าว
จริงๆตรงกูอ่ะกูมาสุดแล้ว
พอมันบอกว่าไม่มีทางไปมันก็ต้องไม่มีทางไป กูเชื่อเพื่อนเสมอ
เอ้าโดดถึงเหรอขาวอ่ะ
ถึง
นี่ไงเซฟอะไรต่อ
ไม่เห็นถึงเลย
ปล่อยตายเลย
มึงโดดไปถึงเองเตยถึง
<laughs> เออก็
ใช่ไหมเตย
ใช่ มึงมันกระจอก
นารูโตะ
มึงขากูหายไปข้างหนึ่งอะตั้งแต่อยู่ฝั่งนู้นแล้วอะ
ไอ้กระจอก
ไม่เป็นไรอะ
ไอ้กระจอก
ตราบใดที่ยังมีนารูโตะอยู่กูว่ากูต้องโดดไปได้นารูโตะไม่ใช่
เตย
หืม
มาดูนี่ดิขากูหายไป
นารูโตะคุง
อ่ะแล้วกูไปยังไง
ข้างหนึ่งอะ
อีกนิดเดียว
อ่ะกู
โอเค
นี่ไปทางนี้แหละ
เนี่ยมึงดูขากูดิ
นะโอเค
เอ้า
เรามาแล้ว
หายไปไหน
ไม่รู้อะมันหายไปได้สักพักหนึ่งแล้วอะ
ไปเลย
อ๋อมันมันอยู่ในตูดมึง
เราจะตามนารูโตะไป
หันหลังสิเดี๋ยวกูเอาออกให้ หันหลังกูดึงให้
ไม่ต้องไม่เอา
ชอบเดินขาเดียวเหรอ
มันไม่ออก
จบแล้วสินะ
มึงจับเสาบ้านไว้จับเสาบ้านไว้
อ้าวออกแล้วออกแล้ว
จบแล้วสินะ
เอาอย่าง
อืม
เออ
โดดไปได้นารูโตะไม่ใช่
เตย
หืม
มาดูนี่ดิขากูหาย
อ่ะแล้ว
นารูโตะคุง
ไปข้างหนึ่ง
กูไปยังไงอ่ะกู
อีกนิดเดียว โอเค
นี่ไปทางนี้แหละ
เนี่ยมึงดูขากูดิ
นะ โอเค
เอ้าหายไปไหน
เรามาแล้ว
ไม่รู้อะมันหายไปได้สัก
ไปเลย
อ๋อมันมันอยู่ในตูดมึง
พักหนึ่งแล้วอะ
หันหลังสิเดี๋ยวกูเอาออกให้
เราจะตามนารูโตะไป
หันหลังกูดึงให้
ไม่ต้องไม่เอา
ชอบเดินขาเดียวเหรอ
<laughs>
มันไม่ออก
มึงจับเสาบ้านไว้จับเสาบ้านไว้
จบแล้วสินะ
อ้าวออกแล้วออกแล้ว
จบแล้วสินะ
เอาอย่าง เออ
ไหนทางออกอ่ะ
มานี่มาฝั่งนี้ดิมึงขึ้นมายังอ่ะนี่
อ๋อนางตกไปทางนั้นเหรอกูเกือบตกอีกแล้ว
เออเออ
โอเค อ่ะ ไหนอ่ะเปิด
เตาผิง
ไม่ใช่อ่ะกูว่าข้าง
เตาผิงอะไรแล้วมึงเอาไม้ออก
อะไร
หลังเนี่ย
อ๋อ คิดว่าให้เข้าเตาผิง
จับมะจับมือ
ไปเย่พวกเราเรามาชุม
มันดูไกลมากอะ
เอ้า อีต่อ มันจะจับจะจับไว้ทำ
ตุ๊กแก
มึงอย่าล้างมึงอย่าล้างด่านนี้ไว้มึงต้องปล่อยด่านนี้ไปสักที
อะไรเนี่ย เออ